สรยุทธเผยวินาทีเจอลำดวน ลุ้นกันหมดจะจำกันได้ไหม สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม นายสรยุทธ สุทัศนะจินดา อดีตพิธีกรรายการข่าว ได้รับการพิจารณาพักโทษโดยเหตุพิเศษ โดยเข้าสู่กระบวนการคุมความประพฤติ โดยใส่กำไลอิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวจนกว่าจะครบกำหนดโทษ เป็นระยะเวลา สอง ปี สี่ เดือน คือตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม หกสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกหก และต้องมารายงานตัวกับกรมคุมประพฤติตามกำหนดจนกว่าจะพ้นโทษส่วนออกไปสู่โลกภายนอกจะทำงานหรือไม่ เจ้าตัวได้บอกว่าก็ขอคิดก่อน เพราะผมไม่ได้ทำงานมาถึง ห้า ปี ในยุคนั้นผมทำในยุคที่คนไม่ดูข่าว ทำให้คนหันมาดูข่าว ผมยังงงๆ ขอกลับไปคิด ไปปรับตัว ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าจะกลับไปทำงานรายการข่าวที่ช่องสามที่เดิมล่าสุด สรยุทธได้อัพคลิปนาทีแห่งความสุข เมื่อได้กลับบ้านแล้วเจอเจ้าลำดวน สุนัขรู้ใจหลังจากไม่ได้เจอกันมานานนับปี พร้อมทั้งระบุข้อความว่านาทีที่พบกัน รักกันประมาณนี้ โดยเจ้าลำดวนก็ได้ดมพิสูจน์กลิ่น พร้อมทั้งเดินตามไม่ห่างเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม.